เอามันแพงกันได้
ป้าพี่น้องครับ
ดึงคือโป๊กกันเลยต้อมดึงมาหาตีนตัวพี่
โอ้ คุณน่ะยังแรงดิพี่น้องคุณน่ะ โอ้ย
หวังมันนี่ ถ่ายรูปส่งให้ผมเบอร์บ้างนะครับยอด
พี่น้องครับเบิ้งครับ ป๊าด โอ้ยพี่น้อง สำบายดีพี่น้องบรรเทาทีเข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ อำเภอบุงคาจังหวัด
บึงกาฬ
กับบรรยากาศที่เรามา ไหลม่องนะครับบรรยากาศของทีมงานอาจารย์ป่องผู้พูดพี่น้องครับอยู่ในนามกับผมพาพี่น้องไปเบิงการหาอยู่หากินริมน้ำโขงตรงนี้คือ อำเภอบุงคาจังหวัดบึงกาฬนะครับกับบรรยากาศของการอยู่หาอยู่หากินที่อีสานเมืองนี้สิเป็นยังไงค่อยติดตามกันพี่น้องครับ พี่น้องครับเดินไปเบิงทีมงานกำลังที่จะ ลงน้ำหาป่านะครับกับบรรยากาศของทีมงานครับ ท่านนี้ได้หลายอยู่บ่ครับ ขออนุญาตเบิ่งป่านี่ครับผม ป่าพี่น้องครับเบิ่งครับ
อยู่ในกระสอบมันใจก็มี
ในกระสอบก็มีบ่ ป่า มาจากบุงคาเขานี่บ่ครับ
ครับผมบ้านอยู่แคมของ
อ๋อบ้านอยู่แคมของครับว่าแคมของนี่คือบ้านอยู่ติดของไก่ของนะพี่น้องเด้อนะครับทักทายอาจารย์หน่องฝั่งซ้ายมือครับผมมาแล้ว เมื่อคืนท่านมีอาการส่างหรือยังครับผม
กินข้าวไม่ได้ครับได้แต่ต้มมาม่า
กินข้าวอะไรได้ต้มมาม่า ก็มาขอลำ
ครับ
อันนี้มองจากเส้นครับอาจารย์หน่องครับ
สองเส้นครึ่งครับ
สองเส้นเคืองนะครับ อ๋อ ครับผม <laughs> นี่คือแม่ทัพที่พาเรามาหาปลาวันนี้นะครับเจ้าถิ่นครับผม ส่วนของเรานะครับไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหมครับผม นะครับเราจะมาดูครับวันนี้ฮะ สิเป็นจังไหนครับพี่น้องครับหลังจากที่ลงเล่นน้ำกัน นะครับผม พี่กำนันสวัสดีครับผม มาถึงแล้วนะฮะ หลังจากที่ตักทรายบนเวลาแล้วครับ4 โมงแรกเนาะ เลิกงานแล้วเนาะ อ๋อครับผม พี่น้องครับได้กระสอบบ่แม่นกระสอบมองนี่ครับป่าด้วยครับเพิ่นว่าให้เบิ้งนะครับผม ปาดเอาเพชรปลาแดกเลยจะได้เฮ็ดยังครับกันนี่หรือเอาไป
ก็แล้วแต่
ตากแห้งเนาะ
ค่ะตากแห้ง
ครับพี่น้องครับพุ่นนะ
ปลาแดก
เป็นกระสอบครับ ได้การฮัลโหลอาจารย์ปองและ พี่ต้อมครับผมท่านสจต้อมครับผม เป็นไงบ้างครับ
นี่สองตัวแล้ว
แก้ว <laughs> ได้2 ตัวแล้วพอนะ แล้วก็จัดไปกระสอบ หันหน้ามาหน่อยครับทีมงาน
ครับผม
1 2ครับผม
นะครับเอาตัวปลาแล้วครับไอ้
แก้ว
ปอง
นี่ครับผมโอ้โห ครับผม เข้าบ่ได้เอาหลายกับเพิ่นดอกก็พอได้ปิ้งกับพ่อบาอย่าว่าได้พุ่นนะ พี่น้องครับกำลังขาวมากครับผม มาดูนะฮะ ธรรมดาลากมือหนึ่งจักรอบครับ
เขาคือเจ้าลากเท่าเดียวได้เป็นสอบ ผมถือดีๆถือ
เขาเอิ้นว่าอย่างกับไหลม่องครับนี่
ครับ ผมได้กับอาจารย์ปองครับไหลครับ
ครับผม ไหล <laughs> ไปกับน้ำ อันนี้คือฝ่ายเสบียงใช่ไหมครับเนี่ย พี่กำนันจัดแล้วครับผม บอกว่าเช่านะ10 บาทเมื่อนี้กัน อย่าเพิ่งมือครับพ่อมา โอ้ย
กำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับ
เบาหวานเราจะคืนคอยละ
สุดาอยู่ในถังน้ำแข็งเลยครับ
ครับผม มาดูฝั่งป๋าพงนะฮะ จะเป็นเยี่ยงไรสมคำลำลือบ่ครับมาไกลจากกรุงเทพครับผม <laughs>
พอได้พ่นอยู่
ขามาดอกไฟเมืองเลย พี่น้องครับโอ้โห
ข้างหลังดึงตำสวดดึงตำ
บ้า บ่ธรรมดาตัวนี้ โอ้โหพี่น้องครับขาวมันได้ไกลเลยครับ
ดึงเข้ามายับเข้ามาอีก ยับเข้ามาอีกเลยตั้มเลยให้มันอยู่ เป็นตรงอยู่ที่ส่วนตัวนั่น ปลามัน
คือเขา
ดึงแข้งมาทั้งที
เขากำลังล้อมป่าพี่น้องครับผม นะครับ
แล้วดึงตั้มเอา ยังมียกขึ้นยังมียกขึ้นมันอยู่ออกสลัดก็ยังนี่ป่า พุ่นมันเต้นมุนสวดสวดสวดอะไรทั้งหลังพุ่นล่ะ อย่าไปสู้นะ
ครับผมเต้นนะครับผมพี่น้องพุ่น เต้นออกพี่น้องครับผมโอ้เต้นออกครับพี่น้องครับเห็นบ่อ๋อ เอา เต้นออกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับขาวจากผาคุณนะครับผมคุณนะ คุณนะ
ค่อยดึงเข้ามาตั้ม มึงอย่าไปสูดม่วงนะ
<laughs> โนซูนมอง
อันตรายคือหยังนี่
ซูนคือเร็วๆนี้นะคุณอย่าเร็วๆนี้มองนะครับโอ้กูเมื่อยน้ำเด้อ อย่าไปบายมองมันว่าพี่น้องครับป่าร่างเสร็จแล้วครับพี่น้องครับผมมันจอบหากันแล้วครับผม
ดึงแล้วต้องดึงเข้ามาไปตรงสิล่ะ ปลามันจะไปทั้งตัวบัดนี้
เออ โอ้
บ่เลิกกับบ่เอาเด้เครื่องดื่มบ่สู่ เบิ่งในต้อมมันด่างเฮามันบ่นั่นนะมัน
ขาดน้ำ
บ่มันนั่น ทั้งขาดทั้งมันสูงนะ ก็ได้เกี่ยวอยู่ดอก
พี่น้องครับ มันโตป้าครับผม
โอ้ยมันขาดตัวนี้ต้อมนี่ นี่ มันขาดจากหูนั่นน่ะไอ้ย้อนมันดึงกัน
ยังมันอยู่เนาะป่ะ
ย้อนอยู่ป่า
เมนูวันนี้จะเป็นไรค่อนคอยติดตามนะฮะ พี่น้องครับคุณ นะครับ บรรยากาศไหลมองแม่น้ำโขงครับ นี่คือเมืองบุงคาครับ ตรงขามนี่คือเมืองปากกระดิ่งนะครับของทั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพี่น้องครับเมืองป่าแลนผมครับโอ้ เอา พี่น้องเมืองป่าแลนครับ นะ
อาสวดมันเป็นไฟ เข้าเลยกัน
พี่น้องป่าแลนครับผม ไม่มองไปครับปุ้ยขาวปนดอกไฟเมืองเลยบาทนี้แพ้กูบาท เอา โอ้ยบ่เคยพอกับสร้างมี
ซุ่มว่าที่ก็อยากเต้นต่ำมันนี่เอา
กันปองมาเอาเมียบุงคาแล้วหล่ะเด้อ
มองดีๆ
เอามันแทงกันได้
พี่น้องครับ
ดึงคือโป๊กกันเลยต้อมดึงมาหาตีนตัวพี่ ครับ บ่ป้อม ดึงโป๊กมาหาเรื่อยมันสิขึ้น
ซุ่มมันมีแห้งรุดกัน
นี่มันจะเลี้ยงลูกอยู่ก็ได้
ครับ ทางกดนะครับทีนี้นะ
โอ้เบาหวานขึ้นนะผู้ปวดบัดนี้
รอดมาเอา
รอบเดียวได้ครับพี่น้องนี่ โอ้
มันก็ได้ที่ตีปลา
คุณน่ะยังแรงดิพี่น้องคุณน่ะ
ครับผมผิดหวังครับ
โอ้ย
ผิดหวังมัน
ซุ่มว่าที่กระเรียนนี่คือว่าแล้ว
พี่ ถ่ายรูปส่งให้ผมเบอร์บ้างนะครับยอด
พี่น้องครับเบิ้งครับ ปาด
บ่เคยพอเด้อ
โอ้พี่น้อง
ซุ่มว่าที่กระเรียน
ปลาบ่ได้เลี้ยงเห็นขัวปลากระดิ่งเพิ่นขัว
พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่คือปราชญ์ชาวบ้านครับที่การหาอยู่ให้กินลุ่มน้ำโขงบ้านเฮาการดำรงชีพด้วยการหาปลานะครับ อยู่นี่ปลาขึ้นมานี่มีตลอดย่ามมาปลามีตลอดวะครับ
นี่เฉพาะหน้าเดือน
หน้าฝนน้ำแล่นน้ำแล่น
4 เดือน 5ย่ำน้ำไหลเขาเจ้ากันแบบเอาเรือลงแล้วก็ไหลออกเพิ่นไหลมอง
อ๋อ ครับผม
อันนี้แก้มอง
อันนี้คือแก้มองเนาะป่าเนาะอะไรมองต้องใส่เรือเนาะป่าเนาะ อันนั้นคือขัวปากกระดิ่งคำว่าขัวนี่คือสะพานพี่น้องครับ สะพานนะครับผมทั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับฟังผลครับผมเดี๋ยวมีโอกาสด้านเปิดเสียป่าพ่งผ้าขาวมาผม เข้าสิไปพิชิตนะครับเราจะไปถึงปากกระดิ่งก็ได้ครับผมเนี่ย แก้ว โอ้ยป่าจะน้ำอ่อนซ่อนในบ้าน
สวด ส่งเก็บเอาแล้วสวดเอ้ยกล้วยจะไม่จะกล้วยอะไร มือนี้ ต้อมว่าบ่ผิดหวังนะครับมือนี้
ป้าดพี่น้อง
โอ้บักเวอร์มากบักแน่นอน
ห้องน้ำ
ป้า
ปะห้องน้ำอยู่ทางไหน
นี่ครับนี่ครับที่ร้านอาหารนี่
ห้องน้ำขึ้น อันนี้มีของ
ข้างมองข้างนะลูก
นรขอขึ้นไปนี่นะนี่
ป้าดพี่น้อง
อยู่หลังศาลากลางบ้านขึ้นไปนี่ ย่างเข้าไปทางหลังบ้านข้าเขาจะมีห้องน้ำ
เบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งครับ การหากินลุ่มน้ำโขงอำเภอบุงคาจังหวัดบึงกาฬครับ เสียยังเนี่ยสิต้มปลาสมอแค่ยัง
บ่ครับ ปลาซ้ำนี้ต้มอะไรปิ้งครับปิ้ง
ปิ้งปลา
แม่งปิ้งปลา
กับตำบักฮุ้งบ่
บักฮุ้งนี่แหละครับ
อ๋อ รายการที่บักฮุ้งมาแล้วบ่
ได้ไหมล่ะครับ
แก้ว พี่น้องครับมาดูครับเรากินบรรยากาศที่ริมโขงเลยนะครับผม นะครับวันนี้พี่กำลังไปเอาบักฮุ้งครับผม
หามองนี่กินมองนี่ครับ
โอเคครับผมลุยจันปองลุยบรรยากาศดีครับผมแก้ว โอ้โหแก้วจันปองแก้วแก้ว นะครับ เข้ามาปิ้งปลาครับตำบักฮุงกับผม บรรยากาศนะครับริมโขงเลยนะจ๊ะ จวดพี่น้องจวด ลองเลยน้ำโขงก็น่าบ้านนี่ โอ้โห อาจารย์ป่อง
ครับ
ยุงเท่านั้นมันห่อนสบอ
ไว้ตึงๆมันห่อนนะครับ
ปิ้งปลาแซ่น้ำนี่คักไร
คักอีหลี
ปลา
ได้ทั้งสองอย่างเลยปิ้งปลาพอได้น้ำพอ
พี่น้องครับ โอ้เอาให้ไหนได้แนะนำให้ไหนได้แนะนำให้ไหน
เอากระนั่งจุ่มไปครับ
นั่งสิบ่
บัดพอพริกก็พริกไปบาดเนี่ย
ฮะ
พอพริกปลากับพริกไปเลย
เตี้ย
เนี่ยครับ จังหวะฮอด
ครับผม คักไรพี่น้องครับบรรยากาศครับผมโอ้โห ปิ้งปลาแก้มตำพุงนะจันปองเนาะแต่ว่ามันคำหมดมือในของสำเร็จตำพุงหนองเบิงส่ง
ครับ
นั่นบ่ละ
ข้าจะปิ้งปลาเล่นน้ำเบิ่งข้ามหน่อย
ข้าจะปิ้งปลาเล่นน้ำแล้วมัน
โอ้ย
คำแล้วบ่ท่านนั่นแหละพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณพี่เขานะครับเมื่อไหร่มีโอกาสเข้ามาใหม่
ครับ
เข้าจังสวนปิ้งปลาพี่น้องเบิงจังสวนตำพุงพี่น้องเบิง
ครับ
นะครับเหมือนเป็นการชิมล่างเขาบ่คิดว่าจะได้ปลาจำปอจอนปองเนาะ
เนี่ยครับ
แล้วมือนี่ก็โอเคครับถือว่าได้ปลาหลายขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับขอบคุณ FC
ครับ
บุงคาน้ำนะครับผมขอบคุณทางสลาน้องไปข้อไล่ผู้พี่น้องครับผม รถจมเขาได้ขาวพี่น้องครับผมน้องไส้ผมอยู่ผมครับไกลๆครับผม พี่ไปคอลายแล้วครับผมรถจมครับผม โอ้ยนะครับน้องไส้ลาคอยตัวเลือกตัวกับผม สวัสดีที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬครับพ่อกับแม่มนาอยู่ดีสบายเขาก็ไหนสบายดีจ้า สวัสดีครับบ๊ายบาย